เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า สวัสดีตอนสายๆจ้ะ เข้าบ้าป่าตอนสายๆมื้อนี้สิบเอ็ดโมง อือคือมีรถคนบาดนี่ ฮอดป่าแล้วจ้า ถึงป่าแล้ว มื้อนี้มาคนเดียวเด้อจ้ะเด้อหมู่กลับไทยแล้วจ้ะ เพื่อนกลับไทยแล้ว ทยอยกลับไทยแล้ว เหลือแต่ยายโสยายโสสิกลับที่หลังจ้ะ มาหาเก็บเห็ดก่อน เจอแล้วพี่น้องจุ่มแรกแหกหมาน อุ้ยดอกบักใหญ่เลยจ้า พูดอะเห็นบ่ ขาเพิ่น ดอกบักใหญ่เลยเห็ดดำ งามงามงาม เห็ดเพิงพี่น้อย เห็ดพึ่งเห็ดพึ่งอุ้ยเห็ดพึ่งขา กำลังอ่อๆเลยจ้ะนี่ เจอเห็ดเพิงอีกแล้วพี่น้องเห็ดพึ่งหวานเห็ดเห็ดพึ่งหวานโอ้โอ้โอ้ ปื๊ด สวยๆเลยจ้ะสวยๆเลย ขาบอกงี้ พูดละ โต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  พี่น้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้วขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ โอ้ยพูดละ พูดละพูดละโอ้ป้าดพูดละ ใจสวยยางผ่านมาเดี๋ยวบ้างหันน่ะ ยางผ่านมาบ่เห็น อุ้ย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  เบิ่งแน่เบิ่งแน่ พี่น้องป้องกกพี่น้องป้องไป ป้าดขออนุญาตหยุม ขออนุญาตหยุมพี่น้อง อีหยังมาสิหลายปานนี้ หยุมกล่องก่อนเด้อจ้ะเด้อ ป้าด กำลังดอกงามๆจ้ะ กำลังสวยๆงามๆเลยนี่ เห็นบ่ พอหันยายโสเขาป่ามามาพออันฝรั่งพี่น้องมาบ่ฝรั่ง ฝรั่งอันผู้หญิงผู้หนึ่ง ก็เลยอันเซฮัลโหลเพิ่น เพิ่นก็มาเก็บเห็ดคือกันฝรั่งก็หาเก็บเห็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ ฝรั่งเขาเจ้าก็กินคือกันจ้ะเห็ดอันนี้ ปาดหมานคักหมานคักเด้อ ยายโสว่ามาสาวๆเบิ่งกันนะอันอัน ป่าใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้าบ่ไปไกลมื้อนี้ ว่าเจ้าของออกบ้านสวยก็เลยบ่ไปไกลซั่นเด้ โอ้ยเป็นยังบุญอยู่ตัวละพี่น้องเป็นยังบุญอยู่ มื้อนี้กันอ่าหมู่เขาเจ้าสั่งหมู่เฮ็ดงานสั่งอีกแล้วจ้าเฮ็ดน่ะ เขาเจ้าขี้คร้านมาหาเก็บเขาเจ้าก็สั่งเฮาอ่าเอาเก็บไปขายให้จ้ะ หมู่เฮ็ดงานนำกันก็เลยเนาะ เขาก็เก็บไปขายกันละยามบางๆเนาะเจ้าของกับมันนะมือสินะเจ้าของกับมันเก็บเห็ดพร้อมยายโสก็สิเก็บกองไว้ยังค่อยสิตัดขาจ้ะ เก็บกองไว้ก่อน โอ้ยพี่น้องเนี่ย สะอ่อนคัก โรงงานเพิ่นก็ซื้อจ้ะเดี๋ยวนี้โรงงานเพิ่นก็เปิดรับซื้อแล้วเฮ็ดก็ได้ ตะกี้เพิ่นซื้ออ่า ยูโรละ หกสิบ หกสิบเจ็ดสิบโคนอยู่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่า สิเท่าไหร่เนาะ บ่รู้สิเท่าไหร่จ้ะ เท่าไหร่ก็ไปขายให้เพิ่นโลดจ้ะน้ำก็บ่ได้หดเนาะ ว่าแต่เพิ่นซื้อให้เนาะ น้ำบ่ได้หดหอดเวลาก็มาเก็บเอาโลดจ้ะ เก็บเอาโลด มาจอบเอาโลดหอนยามมันพุ่นน่ะยายสุเก็บกล่องไว้พี่น้องเห็นบ่ กล่องไว้ซุหมอง เบิ่งคักๆเต็มไปเบิดพี่น้อง มีแต่ดอกขายาวๆจ้ะ เต็มไปเบิดโลด สะอ่อนคัก นี่อีกพี่น้องหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งหมู่หนึ่ง อีกหนึ่งหมู่อีกหนึ่งหมู่มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยปุ่น ปาดกำลังงามๆเลยจ้ะ กำลังสวยๆเลย ถอนถอนถอน ขายาวๆพี่น้อง มีแต่ขายาวๆ อากาศก็ดีดีจ้ะอาทิตย์นี้นี่อากาศดีทั้งอาทิตย์เลย เฮ้ยสุมีเวลาก็สิมาเก็บเห็ดให้เบิ่งเนี่ย มาเด้อมาเก็บเห็ดซอยเนี่ยจ้ะ เก็บเห็ดซอยแน่ สะอ่อนอะไรพี่น้อง เยอะมากเยอะมาก เก็บแล้วก็กองกองเปิดเห็นบ่ดอกยังไงเลย พอเห็นยังก็อ้าวมือนี่ เห็ดผึ่งเห็ดยังก็อ้าวจ้ะเก็บไปขายน้ำเก็บไปกินน้ำจ้ะ ของทำไม่ได้ธรรมชาติไม่ได้ซื้อได้หาเนาะ ว้าดพี่น้องพี่น้อง แผ่นดินเพิ่งแผ่นดินเพิ่ง นี่นี่เห็นบ่ ปื๊ดโถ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  ปาทิทุบักโม่บักแตง พุ่นน่ะ เป็นเส้นเป็นสายเมียนเบิดเลยพุ่นน่ะ โอ้ยเสียอ่อนน้ำใจโซบจักมึงเนี่ย เห็นว่าเดือนนี่ดำกึกมึกเลยจ้ะนี่ บุ้ยพุ่นน่ะถอยหลังมาอีกพี่น้องเนี่ย โอ้ยเก็บกันเลยพี่น้องเลย สวน สะอวนสะอวนแห้งเห็ดเห็ดจังไหนมาหลายแท้ อีพ่ออีแม่เห็ด เห็ดชนิดนี้เอ่อเห็ดชนิดนี้เอาไปเฮ็ดอีหยังกินบ่ติโอ้ยบ่ผิดบ่ถือพ่อเห็ดหลายพี่น้องเอ้ย เอาไปเฮ็ดอีหยังกินบ่ติ สำหรับยายโสนี่เด้อเอาไปต้มเฮ็ดเอาไปเฮ็ดแหนมก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแหนมหนังหมูก็ได้ เฮาต้มดีๆเสร็จแล้วเฮาไปเฮ็ดอ่า คือแหนมหมูเฮานี่แหมก็แซ่บเด้อจ้ะ เฮ็ดได้หลายเมนู เอาไปซุปเอาไปแกงเอาไป ผัดเนาะ ได้เบิดจ้ะ เก็บกล่องเก็บกล่องก่อนยายโสก็ได้ เก็บกองก่อน โอ้เหลียวมาจังไหนจังกำคึกหมึกอยู่จ้ะ หลายแถ่หลายวานะจ้ะเนาะ เก็บกล่องก่อนจ้ะ คลิปนี้ก็เบิ่งยาวๆไปได้จ้ะเด้อ พี่น้องท่านใดที่ว่าโอ้ยายโสคือเฮ็ดคลิปสั้นแท้ว่าสั่นก็แล้วแต่ป้าแล้วแต่จังหวะเนาะจ้ะเนาะการเฮ็ดคลิปก็ดี นี่แล้วคันเฮ็ดเก็บเห็ดมันๆจังซี่เนี่ยก็สิเฮ็ดคลิปยาวแน่จ้ะ เฮ็ดหลายๆจังซี่โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยสะอ่อนแฮง แล้วก็โอ้ยอีกอยู่นั่นล่ะ ชมคลิปเก็บเห็ดยาวๆไปจ้า โอ้เสียงคนอื่นกัน ผู้ใดอื่นกันเนาะ โอ้เก็บเห็ดบ่ฮะ สุมือนี่ซ้ำใดซ้ำหนึ่งกับบ่เอื่นกันนี่จ้ะอยู่ในป่าน่ะ อันมีตั้งแต่โทรศัพท์หากันรถจ้ะ เอาเบอร์โทรให้กันแล้วก็โทรหากันเลยจ้ะ หยุมขึ้นหยุมขึ้นเลยจ้ะ หยุมขึ้นหยุมขึ้นเลย เดี๋ยวจะสูไปเก็บตั้งหนาก่อนเด้อ หลายแก่หลายว่า นั่งเก็บแต่ละหมองนี่จนลืมข้าวหมดแล้วเห็ดอันนี้ ทรัสคันทะเรนนะจ๊ะภาษาสวีเดนจ้ะ บ้านเฮาเอิ้นภาษาบ้านนอกเฮากะเห็ดมันปูดำเห็ดมันปูเหลืองก็ว่ากันไปจ้ะเห็ดขาสุ่มขาหยังก็ว่ากันไปจ้ะ อืมอันซุมนี้อันคือเฮาตั้งให้เขาดอก อันคำที่ถูกต้องกะภาษาสวีเดนกะทรัสคันทะเรนจ้ะ ซื้อเพิ่นจ้ะ หลายแท่หลายว่า หลายแท่หลายว่า ตั้งแต่เขามาพุ่นเจอตลอดเลยจ้ะเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นยุ่มเป็นยุ่มเลยไหม โอ้ บ่ได้ย่างหายากเลยเด้อจ้ะนี่ หลายคักหลายเนี่ยว่าสงสัยบ่มีคนมาเก็บเลยนี่ มันใกล้บ้านเนาะจ้ะเนาะมันใกล้บ้าน ใกล้บ้าน โอ้ยเก็บกล่องไว้พี่น้อง พุ่นกระตายายโสก็ได้ เอาละจ้าคลิปนี้ยายโสก็สิขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะเนาะคลิปบัดสิยาวโพดจ้ะขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบด้วยจ้ะเด้อขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
난.